คือถ้าดูเดือนมีนาคมล่าสุด ตัวเลขท่องเที่ยวยังลง ยอดรวมนะ นะแต่ว่าสัปดาห์ล่าสุดของเดือนเมษาผมไม่มีตัวเลขผมผมจำได้ฟื้นว่ามันกลับมาเป็นที่ ฟื้นตัวหนึ่งเป็นเกือบเกือบ กลับมากลับมาแล้วเดือนเดือนเมษา นะครับแล้วอีกอันหนึ่ง ถึงแม้ว่าจำนวนตัวเลขของนักท่องเที่ยวลง แต่นักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเข้า
อ๋อ
คือเดือนมีนาคมเนี่ย
ครับ
ติดลบ เก้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน แต่ว่ารายรับเป็นเงินบาทเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตามนะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับว่าคนที่มาเที่ยวคนจีนเที่ยวน้อยลง แต่ว่าคนที่ที่ที่มีตังค์อ่ะหมายว่าไม่ใช่มีตังค์ที่เที่ยวมาแล้วเที่ยวนาน นะหรือว่าเที่ยวมาแล้วใช้จ่ายจริงๆไม่ได้ทัวร์ไม่ได้ทัวร์ศูนย์เหรียญ นะเข้ามานี่ก็อาจจะมีอีกมุมนึงแต่ว่า ผมคิดว่ายังยัง ยังไม่ถึงขนาดที่ว่าหลีกเลี่ยง นะคือถ้ามีอยู่ไม่ได้ขายแต่ถ้าไม่มีก็อย่าเพิ่งซื้อเป็นเป็นผมเป็นเป็นเป็นนิวทรัลแล้วกัน นะครับในกลุ่มโรงแรมครับ